ร่วมทำมาหากินโดยสบู่วิพาดา 3 สูตรในกล่องเดียว มิติใหม่แห่งการดูแลผิว สวยด้วยคาโนส
อ้าว ก็ต้องหวัดดี
เดียวกันไม่ต้องหวัดดีก็ได้
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
สวัสดีครับ
ไปกินข้าวกับพี่ไหมจ๊ะ พี่ให้ 5,000
จริงเหรอ
ของพี่ไม่ต้องกินข้าวเราอยู่เฉยๆเดี๋ยวพี่ทำเองให้ 50,000 ให้ 50,000
จริงเหรอ
น้อง
ครับ
พี่ให้ 500,000
จริงเหรอ ไปเลยไปเลย
อยากได้ iPhone 15
เอาคนไปนะจ๊ะ
อะไรเมื่อกี้เขายื่นข้อเสนออะไรจ๊ะ
เมื่อกี้พูดอะไรกับน้องฉันได้ยินนะอะไรจะให้อะไรน้อง
ให้ 500,000
เดี๋ยวไอ้ 500,000 ใช่ไหม ไอโฟนเลยไอโฟน15
ไอโฟน15
มันมีแค่อะไรลูกตอนนี้มัน
ไอโฟน12
มาจากไหนตั้ง3อีก3ไอโฟนอ่ะ
ปีหน้ามาจอง
สั่งทำรัดคิวเลยเหรอนี่ดูสินี่
เธอนะไม่500,000เนี่ยเธอจะเหมาเคปน้องเขาหรือว่าเธอจะเหมาน้องเขาแน่
จะยืมตังค์น้องเขา
เดี๋ยว แล้วเฮ้ย ไอ้กระเทยหัวโปกอะไรอย่างงี้ ทำไมไม่ยืนหัวเราะอะไรย้าหล่อนทำไม
เปิดรายการ
เปิดรายการค่ะ
เปิดรายการ
เอามาเข้าที่พวกเราเข้าที่ พิธีกรมาครบแล้วคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน ไส้สองคนนี้มากเลยมันทำเหมือนเราทุกประการเลยอ่ะ
นานๆได้เปิดทีหากิน
ไปหากินข้างนอกก่อนเลยหมดหน้าที่ของเธอแล้ว
แม่คะ
มันบอกขอให้ออกได้สักนิดก็ยังดีเพราะจะเอาโปรไฟล์มันบอก
อ๋อเห็นหนุ่มๆไม่ได้ให้เล่นอยู่แค่ประโยคเดียวติดกิฟอยู่เป็น10 นาที
แอลเก่งนะ
ยังเจออย่างนี้บ่อยไหมพี่
ทุกวันครับ
เหรอ
ทุกวันอยู่แล้ว
รับมือยังไงอ่ะ
ก็เล่นไปตามน้ำอ่ะก็ชอบใจไงแล้วก็เราก็ตามใจเขา
พูดเองนะว่าชอบเล่นตามน้ำ
ก็น้ำก็อย่าแรงมากละกัน
เห็นไหมเขาเป็น
อยู่
สิ่งที่
ไม่ได้เป็น
ทั้งหมดนี่คืออาชีพหนู
ใช่ครับ
หนูขาย
เครป เครปครับ
หนูขายอยู่ที่ไหนอ่ะ
ขายอยู่ที่ตลาดห้วยขวางกลางคืนครับผม
กี่โมงถึงกี่โมง
4 ทุ่มครึ่งถึงตี 4 ตี 5 6 โมง
โอ้ย่านนั้นกลางคืนน่ะเนาะ
ขายยังไงถึงเช้าอย่างเงี้ย
เห็นเขาบอกว่าร้านนี้ขายดีที่สุดเลยนะพี่ตั๊ก
จริงเหรอแม่
ขายดีเพราะว่าหน้าตาเราเปล่าลูก
อาจจะมีส่วนครับแต่ต้องลองมาชิมเคฟก่อนจะได้รู้
เวลาคนพูดอ่ะให้มาชิมเคฟก่อน
ใช่ครับ
ชิมเคฟก่อน
ชิมเคฟก่อน
พอชิมเคฟเสร็จแล้วก็ชิมอะไรต่อแล้ว
ก็ชิมซองต่อเลยจ้ะ
มีซองอยู่ในนี้ด้วยหนูมีไส้อะไรบ้างคะหนูมีหน้าอะไรบ้าง
ไส้ลูก
basic ก็พวกแยมวานิลาบลูเบอร์รี่อะไรเราก็มีครับนูเทลล่าเรา up ขึ้นมา
ครับผม
โอวัลติน crunchy ชีสเราก็มีทูน่าอะไรเรามีหมดเลยที่ลูกค้าอยากกิน
หน้าไหนขายดีที่สุด
หน้าก็ถ้าเกิดหน้าหวานต้องเป็นนูเทลล่าเท่านั้น
ไม่หน้าฝนหน้าร้อนอะไรเงี้ย
เนี่ยมีไหม
หน้ามรสุมครับลูกค้าชอบกินตอนเปียก
เดี๋ยวพี่บอกเริ่มก่อนนะพี่เริ่มก่อนนะ
พี่เอาหน้าไหนก็ได้ที่หนูคิดว่าจะทำให้พวกแม่ๆได้ชิมอ่ะ
ได้เอาหน้าที่ผมแบบแนะนำแบบ
แน่นๆ
แนะนำเลยนะได้เลยครับจุดเตาก่อน
โอเค
ระวังนิดนึงนะครับระวังนะโอเค
ไปไงมาไงถึงได้มาขายเคฟลูก
นั่นน่ะสิ
เริ่มจากพี่สาวครับพี่สาวเขาอยากออกจากงาน เขาก็แบบ อยากออกจากงานแม่ก็เลยให้มาขายเคฟก่อนเราไปเป็นลูกมือแล้วก็ขายมาช่วยเขามาเรื่อยๆเรื่อยๆตั้งแต่อายุ19ครับ
แล้วสูตรอ่ะสูตรหนูไปเอามา
สูตรตอนแรกเรารับเขามาขายก่อน
ครับ
ไปรับแป้งเขามาเป็นกิโลแล้วก็มาขาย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 จนเรารู้สึกว่าจุดหนึ่งแล้วรู้สึกว่ามันแบบ
เรารู้แล้วนี่
ใช่ครับว่ารสชาติอร่อยมันเป็นยังไง
มาปรับ
ใช่ครับก็ให้มาปรับเป็นของบ้านเราเองช่วยกันคิดที่บ้านครับ
ขายเคฟจนส่งตัวเองเรียนจบปริญญาเลยเหรอ
ใช่ครับแต่ว่าเราก็กู้เรียนไปด้วย แต่ว่าเราก็ส่งตัวเองมาตั้งนานแล้วเพราะเราไม่อยากขอเงินที่บ้านแล้วไง
เขาบอกตั้งแต่หนูอยู่ม.ต้นเลยพี่อะใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวมันร้อนมากลูกเอาเลย
ทำไปด้วย
หนูชอบค้าขายเหรอลูกเหรอ
ใช่ครับเพราะมอต้นก็เราชอบแฟชั่นอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปรับเราชอบเดินพวกจตุจักรวังหลังเราก็ไปเราจับของ
แฟชั่นไง
ก็แฟชั่นไง
แล้วทำไมไปเดินจตุจักรไม่เดินแฟชั่น
ผมขอโทษ
เขาบอกว่าเขาไปจับของมาด้วยความที่เขาเป็นเด็กที่ตาเขาแบบแนวเป็นเด็กแนว
นักธุรกิจอะไร
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่อายเหรอลูกพวกส่วนใหญ่วัยรุ่นมันอายนะเป็นพ่อค้านะลูก
ก็ไม่อายนะก็ได้ตังค์มาพอได้ตังค์มามันก็รู้สึกไม่อายแล้ว
นี่พี่จ๋าพี่มาขายที่ห้วยขวางได้ยังไงอ่ะ
คือตอนแรกอะผมเลิกขายไปแล้วช่วงหนึ่งว่าพี่เขารู้สึกว่าเคฟมันไม่ใช่แล้วเขาเลยกลับไปทำงานออฟฟิศ
ครับ
แล้วเราก็เลยเลิกขายไปเลยขายอุปกรณ์ทิ้งหมดเลยนะครับทุกอย่างขายออกหมดเลยจนเว้นไปเกือบปีมีเพื่อนพี่เหมือนเคยเห็นว่าพี่สาวเคยขายเคฟแล้วเขามีที่หน้าร้านที่ห้วยขวางเขาเลยให้เราไปอยู่หน้าร้านเขาแล้วก็เอามาเลยถือว่าได้วันละ200 300แล้วก็มาแล้วตอนนั้นคิดว่าถือว่าอะไรได้เสริมแล้วกันนึกว่าอยู่เฉยๆมาขายพวกเราอดนอนหน่อย เข้ามาขาย
ขยันเนาะ
แสดงว่าเขาขยันนะคุณแม่ พี่เนี่ยขยันนะเนี่ย
พี่เป็นเห็นบอกเป็นเสาหลักของครอบครัวเหรอ
เหมือนช่วยที่บ้านซะมากกว่าเพราะว่าคุณพ่อครับเขาไม่ได้ทำงานแล้วในช่วงหนึ่งคือคุณพ่อเคยทำร้านตัดสูทพอตัดสูทเนี่ยไปมาเนี่ยพอมันหมดยุคหมดสมัยนะครับมันตายอาชีพนี้มันตายไปเลย ปุ๊บพอ พ่อตกงานที่บ้านก็ลำบากเราก็ต้องรีบดิ้นรนเรียกดิ้นรนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่เราก็ต้องหาเงินนะแต่เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราอดมื้อกินมื้ออะไรขนาดนั้นนะเราไม่ได้ลำบากนะแต่เราคิดว่าเราต้องทำได้แล้ว
มันเลยทำให้พีต้องลุกขึ้นมา
ใช่ครับ
คือเงินเรียนก็กู้นี่แหละ
ใช่
แต่ว่าเงินอื่นๆเราก็ต้องหารายได้
ใช่ครับ
จุนเจือตัวเองใครไปโรงเรียนมันต้องมีค่าใช้จ่ายถูกไหมมหาลัย
ใช่ ยิ่งวัยรุ่นด้วยเนาะ ของนู่นก็อยากได้ไอ้นั่นก็อยากมี
เห็นมีคนเคยพูดบอกว่าแหมที่ขายเคปนี้เนี่ยเพราะว่าหน้าตาสิไม่ใช่อร่อยอะไรนักหรอกอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวแม่มาตอนไหนอะ
แม่มาด้วยใช่ไหม
มีครับมีคนพูดเยอะอย่างเงี้ย
โกรธไหม
ถามว่ามันก็เคยคนเรามันก็มีอารมณ์กันเนาะมีอารมณ์โกรธแต่ว่าผมจะบอก
โกรธแล้วด่ากลับเลยป่ะ
ไม่เราก็จะบอกลูกค้าว่าลองชิมดูก่อนถูกใจอ่ะค่อยมาซื้อถ้าเกิดไม่ถูกใจอ่ะก็คือชอบร้านไหนก็ไปกินร้านนั้น เอาที่ลูกค้าพอใจที่สุดจะดี
เอาแบบว่าแสดงสีหน้ามีเวลา
เยอะ
ที่พี่แสดง
อ๋อมีครับเพิ่งเนี่ยไม่นานนี้เองเลย
ทำไมเล่าที่ลูก
เขาว่าไง
ขี้เมาใช่ไหม
เขาก็มา
ก็เขามาแบบเนี่ยคุณพี่ เคปคุณพี่เนี่ยขายได้เพราะหน้าตาใช่ไหมเราก็พูดอย่างเงี้ยว่าโอ๊ยลองชิมดูก่อนครับ อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกโอ๊ยไม่ใช่หรอก เพราะคุณพี่หน้าตาดีเพราะคุณถ้าเกิดคุณพี่หน้าตาไม่ดีขายไม่ได้หรอก เราก็ขึ้นเลยไงไอเราก็เงียบๆแล้วเราก็ทำเป็นทำเคปไปเรื่อยๆ เขาก็ถามซ้ำอีกคุณพี่เคยไม่พอใจใครไหมคะไม่เคยแบบพอใจลูกค้าไหมบอกว่าเคยสิครับผมก็ชี้หน้าคุณผมไม่พอใจคุณอ่ะ
ผมไม่พอใจคุณอ่ะ
พูดทีเล่นทีจริงใช่ไหม
พูดจริงๆเลยหน้าแบบออก
เขาไม่เสียเหรอเขาไม่เสียเหรอ
หน้าเขาก็อึ้งไปเขาบอกแล้วเขาบอกหนูเหรอคะอะไรเงี้ยบอกหนูทำอะไรอย่างเงี้ย ผมก็บอกว่าที่คุณพูดอะเหมือนไม่ให้เกียรติกันคือแล้วเรามีการชมเคปเราด้วยนะว่าไม่เคปคุณพี่กรอบจังเลยอะไรก่อนหน้านั้นด้วยนะ ชมแล้วนะ
ไม่หรอกเขาจะจีบมากกว่านะคุณพี่
เหมือนแบบเหมือนหาเรื่องคุยแต่คุยไม่เป็นหรือเปล่าวะ
คุยไม่เป็นมันมีเหมือนกันมาจีบแดนเซอร์เรามาก่อนแดนเซอร์เราบึกๆอย่างเงี้ยเอ้ยโหยพวกเนี้ยขายกระเทยกระเทย
กระเทยกระเทยเนาะ
แดนเซอร์ฉันก็เตะซะ คือบางทีจังหวะไม่ได้
เวลาจะไปดูอภพร show ต้องระวังด้วยนะฮะเดี๋ยวแดนเซอร์เขาออกแรงนะฮะ
มันโมโห
อันนี้หน้าอะไรจ๋า
อันนี้ผักโขมชีสพิซซ่าครับแล้วก็แฮมไส้กรอก ใช่แล้วส่วนนี้
น้ำพริกเผา
อันนี้ถือว่าเป็นหน้าที่แบบว่าทุกคนชอบสั่ง
ใช่ครับใช่ใช่
จริงๆนะเอาจริงๆนะพี่ต้องตอบจริงๆนะ
ครับ
เคยมีคนมาติดต่อขอเลี้ยงดูไหม
ช่วงถ้าคุณรักผม
เรื่องปัญหาเส้นผมและหนังศีรษะเนี่ยเป็นปัญหากวนใจไม่น้อยเลยนะคะโดยเฉพาะสุภาพสตรีหลายๆท่านรักเหลือเกินเส้นผมของเราผู้หญิงเนี่ยเวลามีผมเนี่ยเราก็ต้องอยากรักษาให้มันอยู่กับเราไปนานๆแล้วเกิดอะไรขึ้นคะปัญหาของคุณแอน
คือเมื่อก่อนไม่เคยสนใจเลยไม่เคยสนใจเรื่องผมเลยค่ะเราก็เลยไปหาที่คลินิกนึง
ก็คือไปหาผู้เชี่ยวชาญ
ใช่ครั้งแรกในชีวิตที่เข้าวัดรักษาผมเลยพอเขาเช็คเขาบอกว่าหนังศีรษะเราอ่ะมันแดงไม่สะอาดรากผมเราจะหลุดได้ตลอดเวลาแต่อันนี้คือพอรักษาแล้วหนังศีรษะเราอ่ะต้องขาวขนาดนี้รากผมเราถึงจะแข็งแรง
แล้วผลทั้งหมดเป็นยังไงบ้าง
ร่วงเหมือนเดิมค่ะ
แล้วมาฉุกคิดได้ตอนไหน
คือรู้สึกว่ามันแปลกตรงที่ว่าทำไมเขาย้ายคลินิกบ่อยแล้วเขาบอกว่าจะคืนเงินให้ไม่เห็นผลแล้วเขาก็มีการมาว่าเราอะว่า
คิดเลิกตอนไหน
ก็คิดเลิกตั้งแต่เขาย้ายไปแล้วก็พูดจากับหนูไม่ดี
แล้วมาเป็นทุกวันนี้ได้ยังไง
ก็มา search YouTube ฮาวิลล่าโอเคอีกสักยี่ห้อหนึ่งคงไม่เป็นไรพอเริ่มใช้รู้สึกดีขึ้นผมร่วงน้อยลงแต่เพื่อนๆทุกคนทักว่าเฮ้ยอายุ 41 แล้วทำไมผมยังดูดำไปโกกมาหรอบอกว่าไม่ได้โกกใช้ฮาวิลล่าโดยตรงเพราะเราใช้พวกสารเคมีโดนหัวไม่ได้เลย
ไม่ได้แล้ว
ใช่
พอสระแล้วเป็นยังไงคะ
กลิ่นหอมมากค่ะ
โคนผมยกดีไหมคะ
ดีค่ะไดเองด้วยชอบมากแล้วก็มีน้ำหนักด้วยเวลาใดมันจะมีน้ำหนักมากกว่าเดิม
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นประสบการณ์ที่ใช้จริงประสบการณ์ตรงเห็นผลได้ผลแล้วกล้ามั่นใจที่จะบอกต่อให้กับคนรอบข้างวันนี้เราสองคนมั่นใจที่จะบอกต่อคุณผู้ชมค่ะโปรในวันนี้เชื่อเหลือเกินว่าเป็นโปรเปิดใจโปรที่อยากให้คุณผู้ชมได้ทดลองใช้โปรของเราวันนี้ค่ะบอกเลยว่าแชมพูขวดใหญ่และครีมนวดหลอดขนาด100 ml 1 หลอดค่ะและมีโทนิกขนาด100 ml ทั้งหมด3ชิ้นนี้ราคาเต็มจะอยู่ที่ 2,570 บาทแต่คุณผู้ชมจ่ายตอนนี้และเดี๋ยวนี้เพียง 1,580 บาทเท่านั้นเองโทรมาเลยค่ะ 02 821 5949 02 821 5949 หรือว่า Line @ฮาวิล่าค่ะหรือว่าสแกน QR code ด้านล่างได้เลยค่ะ
ชีวิต happy เพราะมีฮาวิล่า
ร่วมทำมาหากินโดยคอดี้พลัสถังเช่าที่อาจารย์วิโรธมั่นใจ
นะเอาจริงๆนะพี่ต้องตอบจริงๆนะ
ครับ
เคยมีคนมาติดต่อขอเลี้ยงดูไหม
ไม่มีไม่มี
ไหมเอาจริงมีไหม
ไม่มีไม่มีมีแต่แบบชวนไปกินข้าวอะไรเงี้ยมีครับบอกบางทีทักมา direct IG DM ครับว่ารับงานไหมอะไรเงี้ย
งานไหม
แล้วก็ถามงานอะไรครับอะไรเงี้ยงานนั้นน่ะน้องอะไรเงี้ยแล้วก็โอ้ไม่ครับรับแต่ขายเคฟอะไรอย่างงี้เพราะเรารับเหมาออกนอกสถานที่ด้วยไง
แล้วเคยมีลูกค้ามาหื่นใส่หน้าร้าน
โอ้เยอะจะล้วงอยู่นะ
เฮ้ย
กระเทย
ผู้หญิงก็มีผู้หญิงก็มี
มาอยู่กับแม่ดีกว่าลูกน่ากลัวจังเลย
ผู้หญิงแบบเพราะว่ามันเป็นตลาดกลางคืนนะครับคนเมามันเยอะ
ที่หนูกำลังทำอยู่เนี่ยพี่ทำอยู่เนี่ยอันนี้อันเท่าไหร่
อันนี้
ตกอันเท่าไหร่
70 บาท
โอ้แต่ให้
แล้วให้100 หนึ่งเนี่ยได้
ได้1,000ก็มี
มีให้ทิปเนอะ
ได้ครับ
แล้วเอาไหม
พันก็มีเหรอ
1,000ก็มี เคยได้เยอะสุด1,000
แล้วให้เยอะขนาดนั้นหนูเอาไหม
เอา ไม่แต่เราจะถามเขาก่อนว่าแน่ใจนะครับเราต้องถามเขาก่อนไม่ใช่ว่าเขาเมาแล้วเราเอาไปหมดเลยไม่ใช่เราไม่อยากได้เงินเขาขนาดนั้น
ไม่ใช่พันก็น้องแล้วก็ไปกินข้าวกับพี่ด้วยอะไรเงี้ยมีไหม
มีครับ
แล้วเคยไปกินข้าวกับลูกค้าไหม
ไม่เคยเลยครับมีแต่แบบลูกค้ามากินเคฟหน้าร้านแล้วบางคนนั่งเป็นชั่วโมงเลยนะนั่งคุยอะไรเงี้ยคนไหนบางคนคุยดีเราก็คุยอย่างเงี้ยแต่บางคนไม่ดีเราก็วางตัวหน่อย
เราเป็นพ่อค้าเนอะลูกเนาะ
ใช่ครับเราไม่ได้เป็นนัก entertain แห่งโลกนี้
แล้วพี่มีแฟนยังเอาจริง
มีเดี๋ยวเราไปดูที่ร้านดีกว่า ดูที่ร้านดีกว่า
ที่ร้านด้วย
จะได้ไปซื้อเคฟกินด้วยไม่ใช่อะไรเนาะ
อันนี้อะไรนี่อะไรลูก
อันนี้หมูหยองครับ
หมูหยอง
ไม่ใช่เนื้องูนะครับอันนี้เนื้อหมู
หนูมูไหมเนี่ยมูไหมเรามีทางแบบเล่นสายมูไหม
มีครับมี
มันก็ต้องมีอยู่แล้วเนาะ
แต่ว่าทุกครั้งเวลาจะมาขายของครับก็จะขอพรจากพ่อแม่ว่าวันนี้จะไปขายของแล้วนะท่านก็จะให้พรเรามา
น่ารักพ่อคุณนี่แหละคือการมูของเขา
แต่ว่าก็
บูชาพ่อแม่
ใช่ครับแต่ก็จะมีเหตุการณ์หนึ่งก็คือมีกำลังจะตั้งร้านเนี่ยครับแล้วก็ยกของอะไรเงี้ยแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งบอกมึงอะมานี่ เราก็ไข่วะอะไรเงี้ยเราก็ไปเขาบอกนี่กูมีของดีจะให้แล้วก็เอาชื่อมาวันเดือนปีเกิดเขาดูดวงให้เราแล้วก็แต่ว่าเขานั่งกับเจ้าของร้านที่เราทำงานอยู่ครับที่หน้าร้านอ่ะปุ๊บเราก็อ๋อไว้ใจได้ส่วนหนึ่งเขาก็ดูดวงให้ดูให้บอกว่าเนี่ยกูมีของดีให้มึงเป็นท้าวเวสสุวรรณ เขาบอกแต่ว่ามึงได้ไปมึงสัญญากูนะว่าต้องขึ้นคอแล้วชีวิตมึงจะดีขึ้น
ครับ
ใช่ครับแล้วก็ขึ้นคอเลยก็ทุกวันนี้ก็ยังใส่อยู่ครับ
เห็นบอกว่าถ้าอายุ 25 ปีไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันจะกลับไปทำงานออฟฟิศเหรอ
ใช่ครับผมตั้งปณิธานไว้ตั้งแต่ 20แล้ว ว่าถ้าเกิดทั้งอะไรที่เราทำแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จสักทีอะจะทำตามที่เราเรียนมา
แล้วตอนนี้เท่าไหร่แล้วอายุ
24ครับ
อีกปีเดียว
อีกปีเดียวเหรอลูกเหรอ
แต่ตอนนี้ก็คือมุ่งหน้าเคฟอย่างเดียวเลยครับ
ต้องอย่างนี้ดิคนเราอ่ะ
ขายของกินเป็นพ่อค้ารวยได้นะลูก
ใช่ครับก็คือเป็นอาชีพที่ทำให้เรามีกินมีใช้ทุกวันนี้ครับ
ใช่ลูก
แล้วตอนนี้ซื้อบ้านกี่หลังแล้วลูก
ยังครับยังเดียว
เก็บเงินอยู่นะลูก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่หนุ่มสวัสดีครับ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
พี่หนุ่มน้องหล่อไหม
หล่อมากครับ
พี่หนุ่มหล่อกว่าเยอะเลย
ต้องบอกก่อนว่าสวัสดีปีใหม่นะครับพี่แม่สวัสดีปีใหม่พี่ไฮ
เอาเค้กไหมลูก
พี่สุ
วันนี้ผ่านมาแถวนี้ใช่ไหมคะ
น้องอะไรน้องอะไร
น้องพี
น้องพีสวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีปีใหม่แฟนๆรายการผู้หญิงทำมาหากินด้วย
แล้วมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยพี่หนุ่ม
วันนี้ก็ต้องมาครับเพราะว่าจะมาอวยพรพี่ๆครับ
โอ้น่ารักมาก
แล้วก็บอกว่าวันนี้จะให้มาชิมเครปที่อร่อยที่สุด
ครับผม
แล้วก็บอกว่าเจอคนทำเครปที่หล่อที่สุดด้วย
แล้วก็รักดีด้วยพี่หนุ่ม
เมื่อกี้ผมแอบฟังเขาบอกว่ามีคน DM มา direct message
ครับผม
มาหาเยอะมากของผมก็มีนะครับ
ค่ะเขา direct มาเรื่องอะไรคะ
เขา direct มาเรื่องงานครับ ไม่ใช่เรื่องเครปครับ
มีงานให้ทำ
ชิมได้ไหมฮะเนี่ย
ได้เลยครับพี่หนุ่มเอาอันนี้เลย
อันนี้ไส้อะไรครับ
อันนี้ไข่พริกเผาหมูหยองครับ basic หน่อยแต่ว่าขายดีมาก
นี่
อะไรนะฮะ
ไข่พริกเผาหมูหยอง
ครับผมขายดีมาก
ใช่
น้องพีครับอยากมีเป็นหน้าร้านไหมลูก
ก็มีแผนที่จะวางไว้นะครับแต่ว่าโดนโควิดก่อนจริงๆต้องปีนี้ คือผมไปบวชปีที่แล้วแล้วตั้งว่าสึกออกมาจะเปิดร้านเพิ่มแต่ว่า
ไส้แน่นมาก
โควิดไปแล้วใช่ครับ
เป็นไงพี่หนุ่มอร่อยไหมคะ ใช้ได้นะใช้ได้
ร้อน
ไส้เยอะมากไส้เยอะมาก
จริง ตักชอบสิเพราะเป็นไส้ชีสอะแล้วถ้าเกิดว่ามีคนอยากขอซื้อแป้งอะลูกหนูขายไหม
ครับผมขายแป้งด้วยครับขายส่งแป้งด้วย
อ๋อขายอยู่แล้ว
ใช่ครับแต่ส่วนนี้เป็นของคุณพ่อก็คือ ถ้าเกิดสนใจที่จะรับแป้งเราก็คือผมจะให้ติดต่อคุณพ่อเลยคุณพ่อจะได้รายได้ส่วนนั้นแล้วเหมือนหางานให้ท่านไปด้วย
แสดงว่าที่บ้านก็ช่วยกันใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
พ่อแม่ก็เป็นสนับสนุนให้หนูด้านหลังหนูก็อยู่ข้างหน้า
ใช่ครับ
ถ้าอยากขายแป้งอยากเอาแป้งไปขายก็มาซื้อได้ที่คุณพ่อ
ใช่ครับ
น่ารักอ่ะ
ดูแลคุณแม่ด้วยเหรอตอนนี้คุณแม่
ครับผม
คุณแม่แข็งแรงดีนะ
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่เนาะดูแลกันไปลูก
น้องพีเป็นตัวอย่างเด็กรุ่นใหม่ได้เลยนะเป็นเด็กที่ขยันรู้จักทำมาหากิน
ครับ
พยายามแบบ หาช่องทางที่จะเจริญ
ใช่ครับ
นี่ปีนี้โทษทีอายุเท่าไหร่ละ
24ครับ
ขอให้ประสบความสำเร็จ
ครับผม
แล้วก็แบบเป็นเด็กกตัญญู
ได้ครับ
ต้องเจริญรุ่งเรืองให้แน่
ใช่
ขอบคุณครับ
เราประทับใจน้อง
ครับ
ลุกขึ้นมาทำมาหากิน
ใช่
คือไม่รู้อ่ะดึกดื่นแค่ไหนไม่ได้หลับไม่ได้นอนก็เอาไปนอนกลางวันเอาเขาบอกเมื่อกี้อ่ะ
ใช่ครับ
นอนเขาขายกลางคืนไงพี่หนุ่มจาก4 ทุ่มจนถึงตี 4
ครับผม
ใช่
ตี 5เราว่างไหม
ตอนนั้นใครเรียกไปเอาตังค์ ตี 5นี่แม่เรียกเอาตังค์เครื่องเลยนะ
คุณผู้ชมแวะไปให้กำลังใจน้องเด็กคนหนึ่งเป็นคนดีแบบนี้สนับสนุนนะรักดีทำมาหากินเลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัว
ครับ
ใช่แวะไปสนับสนุนให้กำลังใจ
ตรงไหนนะเขา
อยู่ตรงไหนลูกถ้าจะไปกินอยู่ตรงไหน
อยู่ในห้วยตลาดห้วยขวางครับหน้าซอยประชาสงเคราะห์40เปิด 4 ทุ่มครึ่งถึงตี 4 ครึ่ง
ก็ไปอุดหนุนนะคะอย่าแต่ไปแอลอย่างเดียวไม่ได้นะฮะอุดหนุนเครปน้องด้วย
ขอฝากช่องทางติดต่อให้ไว้ให้
ได้
ก็เพจ Facebook นะครับเครปห้วยขวางได้เลย ทักมาได้ครับว่าวันนี้ขายไหมขายกี่โมงทักมาถามได้ครับพ่อค้าตอบเอง
อร่อยคุณผู้ชมค่ะแวะไปค่ะวันนี้ต้องขอบคุณน้องพีค่ะ
ขอบคุณมากยินดีด้วยครับ
ขอบคุณค่ะสอนรามมาทั้งทีไม่คุยต่อไม่ได้อยากจะอัปเดตเรื่องวีจิมากเลยช่วงหน้าสักครู่ค่ะ
ไม่ได้
ทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
มั่นใจผมมั่นใจผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถังเช่าผสมมัลติวิตามินบี
ซามูไรพ่อลูกอ่อนหนุ่มสอนรามครับผม
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
วีจิชนะเป็นยังไงอะ
ไม่เอามาละ
2 ขวบแล้วครับ
เตรียมไปโรงเรียนหรือยัง
อีกครึ่งปีครับอีก6 เดือน
ซ้อมไหมยังซ้อมไหมยัง
ซ้อมแล้วครับ
คุณพ่อคุณแม่เวลาไปส่งลูกไปโรงเรียนนี่คือจะร้องห่มร้องไห้
ก็น่าจะเป็นอนุบาลอัธมิตรครับ ของพี่น้ำพึ่งทองเจือครับ
ไกลไหมไกลจากบ้านไหม
อยู่ตรงเมเจอร์รัชโยธินครับผมอยู่ลาดพร้าวใกล้ๆกันครับ
ก็ไม่ได้ไกล
พี่พีทก็เป็นรุ่นพี่ที่เซ็นทะเบียนเหมือนกัน ครับก็เตรียมเอาไว้เตรียมการเอาไว้แล้วครับ
ให้ไปดูยังว่าเขาชอบไหม
ยังครับ
จริงๆต้องซ้อมนะ
ครับ
เอาลูกไปจริงๆทุกคนจะต้องเอาไปตอนที่คนอื่นเขาเรียนก็คือรุ่นพี่นี่แหละ
เอา
แวบไปแป๊บเดียวก็คือไปด้วยกันนี่แหละแล้วก็กลับด้วยกันไปให้เขาเห็น
ให้เขาไปคุ้นกับสถานที่ก่อน
ใช่
ครับได้ครับ
ไปเห็นชิงชงชิงช้าม้ากระดกอะไรเงี้ยก็ให้เขาไปจับไปสัมผัสไปเล่น
คุ้นเคยเนาะ
คุ้นเคยเวลาไปวันแรกจะได้ไม่แปลก
ครับผมครับ
แบ่งเวลาดูลูกยังไง
แบ่งเวลาคือว่าถ้าผมถ่ายสาย เช้าจะพาไปใส่บาตรเช้า แล้วก็จะทานข้าวเช้าด้วยกัน ก็ข้าวเหนียวหมูปิ้งครับกินเหมือนกัน ครับหรือว่าบางวันถ่ายมีแค่ฉากสองฉากก็พาไปกองด้วยเลย ก็ให้คนที่กองเลี้ยง
สนุกดี
พี่เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฉันรู้แล้ว
หรือไปใส่บาตร
น่องนะเป็นมัดๆเลยอ๋อข้าวเหนียวหมูปิ้งเธอนี่เอง
ทำงานเยอะไงทำงานเยอะ
ครับผมเลี้ยงง่ายครับผม
เตรียมเก็บเงินไว้ให้น้องเรียนใช่ไหม
ถ้าเกิดพี่ไฮถามว่าเก็บเงินไว้ให้น้องเรียนใช่ไหมใช่ครับ
แล้วเขาจะเก็บไว้ให้ใครเรา
เขาจะเก็บไว้ให้ใครหรอไฮ
คือพวกเราพี่ๆทั้งสี่ท่านเนี่ยเห็นผมตั้งแต่อายุ 17อ่ะตั้งแต่เข้าวงการ ตอนนั้นน่ะผมทำงานหนัก
เห็นตั้งแต่หนุ่มมากวนตีนอยู่เลย
ครับผม
เห็นตั้งแต่หนุ่มตัวเท่านี้
ตอนที่พี่เห็นผมเป็นวัยรุ่นเนี่ย17เนี่ย ผมก็ หาเงินเหมือนที่พี่ไฮบอกแต่วันนั้นเนี่ยเราหาเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
ครับ
แล้วเราก็อยากจะแบบดูแลพ่อแม่ให้ดีที่สุดจนกระทั่งวินาทีสุดท้ายของป๋าใช่ไหมครับพอป๋าเสียก็มีวีจิมา พอมีวีจิมาเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเราเป็นลูกเนี่ย เราถ่ายหนังถ่ายละครเสร็จเราก็เพลิดเพลินต่อ เราก็ไม่ถนอมร่างเราถูกไหมพี่
สมัยก่อน
เราอัดยุทธการขยับเหงื่อแต่ก่อนเราก็ไปเฮฮาร์ดล็อกกันต่อ ไปกันโอ้โหคือแบบพังพินาศมาก พอมาเป็นพ่อคนแล้วปุ๊บเฮ้ย ลูกก็เริ่มโตเริ่มน่ารักเวลาเราจะมาทำงานก็หอมแก้มเรา อะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เราจะต้องทำยังไงก็ตามก็ทำให้ชีวิตของเราเนี่ย มีสุขภาพที่แข็งแรง
อยู่กับเขานานที่สุด
แล้วก็ดูดีที่สุดเพื่อเห็นความสำเร็จของเขาในวันข้างหน้า เราก็เลยหันมาใส่ใจแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยการทานอาหารหลากหลายให้ครบ5หมู่นะครับแล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแล้วก็สิ่งที่มันสำคัญสำหรับพวกเราคือนักร้องนักแสดงพิธีกร คือเรื่องของการพักผ่อน คือเราต้องพักผ่อนให้มีคุณภาพ นอนหลับให้เพียงพอนะฮะผมก็เลยนี่ครับ มีตัวนี้ฮะทางเช่าผสมมัลติวิตามินบีครับผมที่พี่ยิ่งยงเขาแนะนำมา วันละ1แคปซูล ก่อนนอนครับผมก็ทำให้ผมเนี่ย นอนหลับอย่างมีคุณภาพตื่นมาหัวสมอง fresh จำบทได้เป๊ะ ปุ๊บจำเนื้อเพลงได้ไหม
ได้
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วก็ต้องบอกว่ามาตรฐานของเขาเนี่ยต้องบอกว่ารับประกันคุณภาพจริงๆนะครับโรงงานผลิตเนี่ยได้มาตรฐาน GMP และ ISO 9001:2015 ครับสารสกัดถั่งเช่าเป็นออร์แกนิกครับผม ได้รับการรับรองจากสหรัฐอเมริกา USDA นะครับแล้วก็มีเครื่องหมายฮาลาลนะครับพี่ๆชาวมุสลิมทานได้ ครับได้รับรางวัลสินค้าขายดีจากงาน FI Asia 2019 นะครับและเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2020 รับรางวัลสินค้าขายดีจากวัตสันครับแล้วล่าสุดก็ได้รับเพิ่มอีก 2 รางวัลครับ Top Brand Award ปี 2020 และ ASEAN Top Quality Award ปี 2020 ครับผม
โปรโมชั่นวันนี้เป็นไง
วันนี้มาเจอพี่ๆทั้ง 4 ท่านครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เราจะต้องบอกโปรโมชั่นพิเศษฉลองยอดขาย 10 ล้านกล่องครับ ซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B 1 ชุดมี 10 กล่อง ราคาเพียง 1,600 บาทเท่านั้นครับแต่พิเศษซื้อ 2 ชุดจะได้รับกาแฟผสมถั่งเช่าเพิ่มอีก 10 ถุงรวม 50 ซองครับ
ว้าว
จำกัดสิทธิ์ซื้อไม่เกินถ้าเรา 2 ชุดนะครับแล้ววันนี้เราให้แค่ 600 สายเท่านั้นโทรเลยนะครับที่ 02 026 5888 หรือ Line @lp88 นะครับชุดทดลอง 1 กล่องราคา 300 บาท โทร 02 026 5888 Line @lp88 นะครับแล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเพราะว่ามีจำหน่ายที่ 7-Eleven และ CJ Supermarket ขนาด 4 แคปซูลราคา 49 บาทครับผมต้องบอกว่าพี่น้องๆทั้งหลายนักร้องนักแสดงพิธีกรทานกันหมดทั้งวงการ
พี่ก็กิน
พี่คนแรก
ผัวพี่ก็
กินพี่ตาก็กินนะครับน้องแพนเค้กก็ทาน
คนแรกเลย
พี่วิลลี่ก็ทานพี่หม่ำนะฮะรุ่นใหญ่คุณพ่อไวยพจน์แม่อีทดวงใจพี่ตุ๊กกี้ทานหมดเลย
ครูสลาด้วย
ครูสลาก็ทาน
การันตีด้วยยอดขายกว่า
10 ล้านกล่องครับ ซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B 1 ชุดมี 10 กล่อง ราคาเพียง 1,600 บาทเท่านั้นครับพิเศษซื้อ 2 ชุดจะได้รับกาแฟผสมถั่งเช่าเพิ่มอีก 10 ถุงรวม 50 ซองครับแต่ต้องขออนุญาตจำกัดสิทธิ์การซื้อไม่เกินท่านละ 2 ชุดจะได้แบ่งกันทานนะครับแล้ววันนี้เราให้แค่ 600 สายเท่านั้นโทรเลยครับ 02 026 5888 หรือ Line @lp88 นะครับและเรามีชุดทดลองครับ 1 กล่องราคา 300 บาทโทรที่หมายเลขเดียวกันครับ 02 026 5888 หรือ Line @lp88 แล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเพราะว่ามีจำหน่ายที่ 7-Eleven และ CJ Supermarket ขนาด 4 แคปซูลราคา 49 บาทครับผมถั่งเช่ายิ่งยงการันตีด้วยยอดขายกว่า 10 ล้านกล่อง ถั่งเช่ายิ่งยงยืนหนึ่งเรื่องคุณภาพและราคา ยังไม่จบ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 
อะไรอีก
ถั่งเช่ายิ่งยงเป็นหนึ่งในใจผมหนุ่มสอนรามเทพิทักษ์ครับ
โทรเลยโทรเลยโทรเลย
รีบโทรนะครับ 02 026 5888 หรือ Line @lp88 ครับผม
สุดยอด
ครับผม
คุณผู้ชมนะคะถ้าเกิดหนุ่มสอนรามเลือกรับรองว่าดีแน่นอนคุณผู้ชมลองเลือกแล้วก็โทรตามที่น้องหนุ่มบอกเมื่อสักครู่นี้นี่คือเป็นผลลัพธ์ส่วนตัวที่ตัวเองกินแล้วอยากจะบอกต่อ
ครับ
แม่คะถ้าวันนี้เพื่อเป็นเกียรติแก่รายการของเราอ่ะอยากจะให้พระเอกขวัญใจของเราเนี่ยเป็นผู้อ่านคำคมได้ไหมคะ <laughs> มันเหมาะกับเขามาก
ครับผมคำคมวันนี้ถามเรื่องผู้ชายยังไม่มี ถามเรื่องเงินในบัญชียังไม่ทราบแต่ถ้าถามเรื่องสุขภาพต้องถั่งเช่ายิ่งยงวันละ1แคปซูล
พริ้วพริ้วพริ้ว
พริ้วเลย
สุดท้ายฝากอีกได้ไหมครับ
ได้
ก็อยากจะขอสวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งครับขอให้พี่ๆทั้ง 4 สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับแล้วคิดสิ่งใดสมความปรารถนาแล้วก็แฟนๆรายการผู้หญิงทำมาหากินทุกคนด้วยนะครับขอให้มีความสุขมากๆมีสุขภาพแข็งแรงครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
เหมือนกันนะคะขอให้งานเยอะๆ
ขอบพระคุณครับเงินเยอะๆต้องเปลี่ยน
โอเคจ้าจ้า
ไหนๆก็ไหนๆแล้วลารายการนี้ด้วย
กลับมาพบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับทางช่องวัน 31 วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ